วนเรื่องของนโยบายการออกกำลังกายช่วงบ่ายวันพุธจากท่านนายกรัฐมนตรีหน่วยงานทุกหน่วยงานปฏิบัติตามกันอย่างเคร่งครัดค่ะ
ค่ะ
พาไปดูที่ระยอง ที่ระยองเทศบาลตำบลมาบข่าอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองนะคะ ออกกำลังกายนะ แต่ไปทำอะไรอยู่ตรงนี้ ต้องอธิบายอย่างนี้ค่ะ นายกเทศมนตรีตำบลมาบข่าคุณอาจินอ่ำพุทธเนี่ยเล่าให้ฟังว่าปกติแล้วข้าราชการพนักงานเทศบาลจะมีกิจกรรม ช่วยกันปลูกผักสวนครัวแล้วก็เลี้ยงสัตว์ ในบริเวณที่จัดให้มีการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทำแบบนี้ประจำอยู่แล้วทุกบ่ายวันศุกร์ทีนี้พอท่านนายกให้นโยบายว่าออกกำลังกายบ่ายวันพุธรวมกันซะเลยค่ะ ก็เลยนำมาทั้งกิจกรรมปลูกผักสวนครัวเลี้ยงสัตว์ออกกำลังกายในคราวเดียวกันไปเลย บ่ายวันพุธก็เลยทำทีเดียวได้ทุกอย่างแบบนี้ถือว่าออกกำลังกายแนวใหม่แหวกแนวได้ประโยชน์เพิ่มเติมจากระยองค่ะ
ค่ะ มาดูชลบุ
สวัสดีจ้าทุกท่าน วันนี้เราเอาท่าทางในชีวิตประจำวันมาประยุกต์ให้เป็นท่าออกกำลังกายกันดีกว่า เอาย่ำเท้าจ้า รู้ไหมออกกำลังกายมันดียังไง มันจะช่วยเบิกทวารทั้งเจ็ดเบาหวานจะลด ผดผื่นจะหายไป กรวยไตจะกลับมาใสสะอาด เลือดฝาดจะกลับมา หน้าจะเด้งเด้งเด้ง สมองจะแล่นปรี ท่าแรกท่าโบกแท็กซี่ เอายื่นแขนออกมากันเร็ว ต่อจากนั้นก็ โบกโบกโบกสะบัดแขนโบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบกขวาโบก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 ลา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  ท่าต่อไปท่ารีดผ้าจับเตารีดบิดเอวไปด้วยบิดบิดบิดเอวต้องบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิดบิดบิด บิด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  บิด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  ลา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  ต่อไปท่าปั่นเสือหมอบก้มตัวลงเตรียมปั่นยกขาสูงสูงปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่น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 ลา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  ขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมกันบิดปั่นโบกในวันนี้ ยังไงก็อย่าลืมไปบิดไปปั่นไปโบกกันต่อที่บ้านด้วยล่ะ ด้วยความปรารถนาดีจาก ที ยี่สิบหก
โอ้ยจบฉีก
เทศบาลมาบข่านะครับ ก็ทำเศรษฐกิจพอเพียงอยู่แล้วนะครับ ก็เอาตรงมติครม.มาประยุกต์นะครับ ใช้กับถากหญ้า ปลูก ต้นไม้ ทำ <laughs> ก็ทำหลาย ๆ อย่างครับ ทุกวันนะครับก็ มีทุกวันก็ปลูกมั่ง แล้วก็เก็บพืชผล ครับ เลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ อย่างน้อยก็ได้สุขภาพนะครับ สุขภาพก็ สมบูรณ์แข็งแรง ครับ ครับ แล้วเกิดความสามัคคีในหมู่คณะ นะครับ
บ่ายของวันพุธเราจะเห็นพนักงานหรือว่าข้าราชการออกมาออกกำลังกายกันนะคะตามหน่วยงานต่างๆซึ่งวันนี้เราจะปิดท้ายด้วยภาพของเทศบาลตำบลมาบข่าจังหวัดระยองค่ะเขามีการออกกำลังกายที่ไม่เหมือนใครนะคะเพราะว่านำจอบนำเสียมมาประกอบทำสวนประกอบเพลงนะคะทำท่าก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายที่ไม่เหมือนใครมีจังหวะที่สนุกสนานนะคะส่วนคืนนี้เราสองคนพร้อมทีมงานทุกคนขอบพระคุณสำหรับการติดตามขอให้คุณผู้ชมนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ
ราตรีสวัสดิ์ค่ะ